เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่บวร Sisa Asoke อยู่ในช่วงบรรยากาศ การพาชมบ้านชมเมืองที่ Sisa Asoke ก็แล้วกันที่บวร Sisa Asoke ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีโอกาสดีจะมาเปิดโรงเห็ดนะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ ซึ่งโรงเห็ดหรือว่าเห็ดที่เราปลูกในชุมชนเนี่ยเรียกได้ว่าโปรตีนสูงไขมันต่ำแล้วก็สรรพคุณทางยาไม่ธรรมดา แต่ว่าเรื่องของสรรพคุณเอาไว้ให้รายการสุขภาพดีด้วย 8 อ เขาพูดก็แล้วกัน ส่วนเราเนี่ยสายเที่ยวสายฮาเราก็มาฟากนี้นะคะ และที่สำคัญกินด้วยค่ะ เราอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชุมชนก็คือเราปลูกเพื่อที่จะกินแล้วก็เลี้ยงคนที่อยู่ในชุมชน แม้ในช่วงนี้เราจะ ปิดในเรื่องของโควิด -19 นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ปิดการแบ่งปัน เห็ดเยอะขนาดนี้เราจะนำไปทำอะไร เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่าเยอะขนาดไหนแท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 นตามมาเลยค่ะ พิธีกรก็จะเยอะหน่อยนะ <laughs> ตามมาเลยค่ะ นี่คือโรงเห็ดของชุมชนนะคะ เป็นเห็ดนางลมนางฟ้านะคะ ซึ่งเป็นเห็ดที่มีโปรตีนสูงไขมันต่ำอย่างที่เราได้บอกไว้ใช่ไหม เยอะไหมคะ เรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ดูสิคะ ออกแทบจะทุก คือแม้จะเก่าแล้วนะเนี่ย แต่ว่ามันอยู่ในช่วงหน้าหนาวดูค่ะ ดอกเบิ่มๆเลยนะคะ เหมาะที่จะรับประทานอย่างมากๆเลย ดังนั้นเด็กหรือว่าชาวชุมชนที่อยู่ตรงนี้ เรื่องของโปรตีนนะคะ แม้เราจะไม่ได้ทานเนื้อสัตว์ แต่ว่าการันตีเรื่องของพวกนี้ได้เลยนะคะ อุ้ยงามมากเลยค่ะ ดูสิคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาดูองค์รวมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปสัมภาษณ์ผู้ที่มาเก็บเห็ดในวันนี้ ดูค่ะดิฉันถ้าเป็นภาษาบ้านเราเราเรียกว่าออนซอนนะคะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนได้มากกว่าคำนี้แล้วนะคะ เต็มไม้เต็มมือละ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาเดินดูก่อนนะคะ เยอะมากจริงๆนะคะ นางลมนางฟ้าโอ้โห เอาหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเอาไปทำอะไรได้บ้าง เอาไปชุบแป้งทอดก็ได้นำไป ทำแหนมก็ได้ทำยำก็ได้โอ้ยพูดแล้วอยากจะกินเลยค่ะนะคะ ซึ่งเราจะเก็บเพื่อที่จะเข้า โรงครัวกลางนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะได้รับประทานเห็ดจากโรงเห็ดแห่งนี้นะคะ ก็เป็นโรงเรือนที่สามารถทำเองได้นะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ต้องทานเห็ดเหล่านี้ก็หรือว่าทานมังสวิรัติก็ต้องมีเห็ดไว้ทานนะคะ อะไรที่มันมีความหลากหลาย มันจะเป็นทำให้เรามีสุขภาพดีฟากนี้มากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะว้าว เยอะมากจริงๆนะคะ วันนี้ต้องไปเชิญทาง ผู้ช่วยนะคะหมู่15มาช่วยเก็บนะคะเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์กันนะคะ เยอะมากจริงๆเลยค่ะ โอ้โห เอามาด้านนี้ได้เลยค่ะนะคะเดี๋ยวเราอ้อมมานิดนึงนะคะนี่คือภาพบรรยากาศที่ โรงเห็ด Sisa Asoke นะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ทางผู้ช่วยหน่อยวันนี้ได้รับเกียรติมาร่วมรายการของเรา
ได้รับเกียรติมากเลย
ได้รับเกียรติมากเลยนะคะที่เราให้มาร่วมออกรายการ เจริญธรรมค่ะแนะนำตัวกับท่านผู้ชมแล้วก็เล่าถึงการสร้างอาหารในหมู่บ้านเราหน่อยค่ะ
เจริญธรรม ค่ะดิฉันทรายศีลชาวหินฟ้านะคะผู้ช่วยหมู่15 Sisa Asoke นะคะ
ค่ะ ถือด้วยก็ได้ค่ะ
ก็ ตรงนี้นะคะก็คือเป็นจุดหนึ่งนะคะที่ทางชุมชนเราได้สร้างอาหารเนาะ
ค่ะ
ก็บอกความมั่นคง ของชีวิตของคนเราก็คือการสร้างอาหารนะคะ มันจะมีความมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งนะคะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะคะ เห็ด เป็นปัจจัยสี่ ที่ทางชุมชนเราเนี่ยผลิต
ค่ะ
นะคะผลิตแล้วก็เอาไว้ทานเองค่ะเหลือทานเราถึงจะนำไปขายไปจำหน่ายนะคะ
ทานหมดไหมคะเยอะขนาดนี้ค่ะ
คงไม่หมดนะคะก็คือเราก็เอาไปแปรรูปส่วนหนึ่ง
ไปแปรรูปก็ได้
ใช่ค่ะแปรรูปไม่ว่าจะเป็นการ ตากให้แห้ง แล้วก็เอาไว้ใช้ในช่วงที่ไม่มีเห็ดนะคะแล้วก็
ค่ะ
เราไปตัดขาแล้วก็ฉีก แล้วก็แช่ฟิตไว้
ค่ะ
ค่ะก็คือเอาไว้ใช้ในครั้งต่อไปที่ช่วงที่ไม่มีเห็ดเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย เห็ดตัวนี้นะคะมันเป็นอาหาร เป็นอาหารหลักว่าได้เนาะ
อาหารหลักแหละเราไม่ได้ทานเนื้อสัตว์นะคะ
เนื้อสัตว์ใช่ค่ะเราทานมังสวิรัติก็จะมีเห็ดมีเต้าหู้นะคะซึ่งเห็ดเนี่ย ปลอดภัย 100% ค่ะเห็ดของเรานะคะ ไม่มีสารเคมีอะไรเลยค่ะ
คือเขาใส่เหรอคะ
ข้างนอกนี้มีการฉีดพ่น อะไรนะคะ
กุลดาม
ฟูรดานด้วย ยาฆ่าแมลงด้วยที่กำจัดพวกเพลี้ย
อุ้ย
พวกเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาเราซื้อกินแล้วว่ามันเป็นแบบ
พวกหนอน มันเสี่ยงเหมือนกันค่ะ
ธรรมชาติเราโอ้ต้องระวังด้วย
ใช่ใช่ใช่ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาโจมตีเรื่องการอะไรอะ คนที่เพาะเห็ดขายอะค่ะ
อ๋อที่มีเคมี
ก็คือมีการ ใช้สารเคมีกำจัดพวกแมลงพวกเพลี้ยพวกอะไรด้วยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ของเราเนี่ย เราทำเองค่ะ
ค่ะ
วัตถุ ที่นำมาเป็นส่วนผสมก็ปลอดภัยนะคะเราใช้ อะไรคะพวก ปุ๋ย
แกลบ ปุ๋ยจากเราด้วยขี้เลื่อยอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คัดสรรมาอย่างดี
ดีใช่ค่ะ
คือ ต้องถามอาแล้วล่ะค่ะว่าชุมชนเราเนี่ยได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อความยั่งยืนเนี่ยตอนนี้ก็ปิดชุมชนแล้วอยู่กันได้เหรอถ้าเราปิดชุมชนนะคะ
อ่ ก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ ช่วงที่โควิดระบาดครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
<coughs> เราก็ปิดชุมชนนะคะ ปิดเป็นเดือนๆเลยค่ะ
ค่ะ
ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ได้นะคะ อยู่ได้
อืม
ซึ่ง ส่วนมากทางชุมชนของเราหรือว่าชุมชนของชาวอโศกเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของปัจจัย4ใช่ไหมคะ ปัจจัย4ซึ่ง มันเป็นหลักประกันในการที่จะดำรงชีวิตจริงๆนะคะ
อืม
ทีนี้การสร้างอาหาร แบบนี้นะคะ การนำแนวเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9นะคะ มาเป็นตัวนำพาในการ ดำรงชีวิต ซึ่งถ้าจะถามว่า นำมาใช้ได้ขนาดไหนนะคะ เอาตั้งแต่ การ พึ่งตนเองโดยการนำ3อาชีพกู้ชาติใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยสะอาด ขยะ กสิกรรมไร้สารพิษนะคะของเรา อันนี้เราก็ปฏิบัติแล้วก็นำมาใช้เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ จนเห็นผล จนชุมชนของเราเนี่ยพึ่งตนเองได้จนเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้นะคะก็จะเป็นชุมชนที่
อืม
อะไรนะคะ ทางชุมชนอื่น หมู่บ้านอื่น มาศึกษาดูงาน้
โอ
แล้วก็จะเน้นในเรื่องของการให้อาชีพอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คิดว่าได้นะคะ
อืม
ค่ะ
ต้องขอบคุณอาอย่างมากๆเลยนะคะที่วันนี้
ค่ะ
มาช่วยเก็บเห็ดแล้วก็มาเล่าเรื่องราวของบวร Sisa Asoke แฟนรายการเราไม่ใช่เฉพาะเมืองไทย นะคะเราก็พยายามจะนำมุมต่างๆที่มีความแตกต่างจาก ทั่วไปให้ได้เห็นนะคะว่าการ ทุกอย่าง เรามาอยู่ร่วมกันแล้วก็ใช้ร่วมกันมันก็มีอยู่จริง
ค่ะ
ไม่มีเงินเดือน <laughs> นะคะก็มีอยู่จริงตรงนี้อันนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะยินดีค่ะ
นะคะหมู่ 15เลย นะคะต้องไปไหนไหมคะช่วงนี้ต้องไปเข้าเวรอะไรไหมคะ
อ๋อไปเข้าเวรเสร็จแล้วค่ะช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงกิจกรรมของชุมชนอยู่ค่ะ
เข้าเวรเสร็จแล้ว กิจกรรมของชุมชนอยู่
ใช่ค่ะ
นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูเด็กๆบ้างนะคะต้องถามน้องออมแล้วแหละว่าเรามีส่วนร่วมกับการ ทำเห็ดอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราเก็บไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยแนะนำท่านผู้ชมหน่อยโอเค ทักทายท่านผู้ชมก่อนแนะนำหน่อยค่ะ
เชิญทำค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพิญญาพัฒน์นรุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องออม ตอนนี้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ค่ะ
เรามีส่วนร่วมในการทำเห็ดยังไงบ้างน้องออมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อย
ตั้งแต่ขึ้นมัธยมค่ะ เด็กมัธยมจะมีหน้าที่หนึ่งเกี่ยวกับการทำเห็ดเลยก็คือ ตั้งแต่การผสมขี้เลื่อยจนถึงการเก็บดอก
อื
คือเนื่องจากจำนวนประชากรนักเรียนเยอะค่ะ
ม
ก็เลยให้เป็นแรงงานหลักเลย
ค่ะ
พวกหนูจะทำอยู่ทางนู่นโรงเห็ดฟ้าเมตตาค่ะ
อืม อ๋อมีโรงเห็ด ฟ้าเมตตาอีกต่างหาก
คือก็จะมีแบบอสุจะเป็นแม่งานค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อสุจะกำหนดงานว่าให้พวกหนูทำเห็ดมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
เอาเป็นว่าทำแล้วแบบให้พอกินทั้งชุมชนค่ะ
อืม อย่างนี้พอกินไหมอันนี้เขาเรียกว่าพอกินไหม
พอค่ะ
พอกินเนาะ
พอจนกินไม่ไหว
พอกินจนกินไม่ไหวบางคนไม่เคยเห็นนะคะต้องท่านผู้ชมค่ะ บวร Sisa Asoke เองก็ไม่ได้มาเก็บอย่างนี้เราก็เลยต้องขออนุญาตเก็บภาพให้ได้รับชมกันอ้าวเล่าต่อเลยค่ะเพราะเรามีหน้าที่อะไรอีก
ค่ะ ของหนูคือ หนู ส่วนใหญ่นะคะ คนที่ได้ผสมขี้เลื่อย
ค่ะ
คนที่ได้ทำหน้าที่เตรียมเชื้อเห็ดจะเป็นรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์ค่ะก็คือรุ่นพี่ม.ปลายขึ้นไปเพราะเขาทำมานานกว่าพวกหนูค่ะ
อืม ค่ะ
พวกหนูก็จะแบบทุบก้อนเห็ด
อืม
แล้วก็เอาเห็ดเข้าตู้ส่วนใหญ่เอาเห็ดเข้าตู้จะเป็นแรงงานเด็กผู้ชายค่ะ
อืม
ว่าแล้วก็ขั้นตอนจะมีตั้งแต่การเตรียมขี้เลื่อย
แล้วเรียงกัน ค่ะ
การ เอาเห็ดเข้าถุงทำให้มันเป็นถุงอย่างนี้ค่ะ
น้องออมมา
เอาเห็ดเข้าไปอบในตู้เพื่อจะฆ่าเชื้อ
น้องออมมายกตัวนี้ก่อนลูกเดี๋ยวเราจะเทรวมกันแล้วก็ไปเก็บด้านนู้นนะ
ค่ะ ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ได้เยอะได้เยอะดูสิ ให้ดูก่อนท่านผู้ชมขา เราได้เยอะมากเดี๋ยวค่อยมา ฟังเรื่องราวที่น้องออมเล่าต่อวางตรงนี้เราเทใส่เข่งเดียวกันนะอาเนาะ
ใช่ค่ะ
ว้าวท่านผู้ชม
นี่เก็บแค่เสี้ยวเดียวนะคะ
<laughs> ยังอีกครึ่งหนึ่งเราไหวใช่ไหม3 คน
ไหวค่ะไหว
วันนี้เรามาเก็บกันแค่3 คนนะคะทั้งโรง ไม่เสร็จไม่ได้กินข้าว
น้องเอา
<laughs> โอเค น้องออมเล่าต่อเล่าต่อหลังจากอันนี้ก็จะเป็นการ ร่วมแรงร่วมใจของ เด็กๆเมื่อทำก้อนเชื้อเห็ดแล้วไปทำอะไรต่อทีนี้ใส่เชื้อ
ทำก้อน ค่ะก็หลังจากอบแล้วก็จะไปใส่เชื้อ
ค่ะ
เขี่ยเชื้อ
คือเขา ก็จะมีกะเขาเรียกง่ายๆก็คือเขี่ยเชื้อค่ะ
อันนี้นี่แล้วก็เดี๋ยวเราทำงานไปด้วยเดี๋ยวเราคุยให้ท่านผู้ชมฟังไปด้วยก็แล้วกันเนาะ
ขยับมาลูกขยับมา
ค่ะ
เอาสีขาวก่อนให้หมดก่อนเนาะ
คือ แล้วเขาจะมีโรงสำหรับใส่ก็แบบประมาณนี้ค่ะโรงไว้รอให้เชื้อคือหลังจากเชื้อเดินแล้วก็รอให้เห็ดออกดอกแล้วเราก็เก็บ
ค่ะ
เนี่ยค่ะหน้าที่พวกหนู <laughs> ค่ะ
หน้าที่ของพวกหนูนะคะ ขอบคุณมากค่ะทีนี้เมนูอาหารที่พี่ฝ้ายชอบทำให้กินคือเมนูอะไรบ้าง
ถ้าทอดก็เป็นทอดเห็ดค่ะ
อันไหนที่ชอบที่สุด
ถ้า ที่หนูชอบที่สุดต้มยำกับแจ่วเห็ด
ต้มยำเห็ด
กับ
ต้มยำ
อ๋อ
แจ่วเห็ด
เห็ด
เอาไปทำแจ่วก็ได้ต้มยำก็ได้ทอดก็ได้แต่ว่าโก้ชอบทอด <laughs> ดูห่อนก็รู้ทอดเห็ดนะคะเอาไปทอดนี่จะอร่อยมากทอดเป็นดอกชุบแป้ง
แต่อาชอบกินแหนมนะ
อ๋ออาซายชอบกินแหนมเห็ด
แหนมเห็ดอร่อย
นะคะ ทำได้หลายอย่างเห็นไหมคะแค่เห็ดถ้าเรามีอยู่ในบ้านเราก็สามารถแปรรูปได้หลายอย่างผัดกะเพราได้ไหม
ได้ค่ะ ได
ผักกะเพราก็ได้ค่ะ
้
ผัดกะเพราก็ได้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะเป็นการเรียนรู้ค่ะท่านผู้ชมค่ะตั้งแต่เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ร่วมกันที่จะเรียนรู้เราปลูกเองทานเองในชุมชนแล้วก็เก็บเองดังนั้นวัตถุดิบต่างๆที่เราเก็บแล้วก็จะเข้าสู่ส่วนกลางนะคะอย่างที่พ่อครูได้บอกว่าการเป็นสาธารณโภคีเป็นหมู่บ้านแบบทุกอย่างนะคะปัจจัยต่างๆเราเอามารวมกันแล้วก็มาใช้ร่วมกันค่ะนี่ก็เป็น เรื่องเล่าส่วนหนึ่งจากบวร Sisa Asoke ที่มาบอกเล่าให้ฟังนะคะนี่เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งไหมไปดูอีกฝั่งหนึ่งหน่อยค่ะนะคะตามมาฝั่งนี้ย่องย่องเบาๆหน่อยนะคะเดี๋ยวเห็ดจะตื่น <laughs> ด้วยความเยอะของพิธีกรอันนี้ก็เป็นอีกฟากหนึ่งนะคะต้องการแรงงานเพิ่มไหมคะอา ถ้าต้องการแรงงานเพิ่มเราคงต้องไปหาแรงงานเพิ่มแล้วล่ะค่ะ สวยงามมากค่ะแต่ว่าต้องบอกว่าเห็ด กลุ่มนี้อ่ะก็เป็นกลุ่มที่ เก่าละ เก็บอีกสักประมาณเดือนหนึ่งเราก็คงจะได้แบบ ย้ายไปเป็นปุ๋ยแล้วนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอุ้ยอันนี้ก็สวยนะคะก็ถือว่าดอกก็สวยทีนี้ เห็ดเราเนี่ยได้เกือบ5 เดือนนะคะเนื่องจากว่าเราก็นำเรื่องของการพัฒนาเรื่องของ นวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยมาพัฒนากับสิ่งที่เราใช้เรากินอยู่ว่าทำอย่างไรจะทำให้เห็ดเนี่ยออกดอกเยอะมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเจ้าเจ๋งหรือว่าการพ่นสมุนไพรต่างๆหรือว่าการผสมด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆก็จะนำมาผสมเพื่อที่จะให้ออกผลผลิตในปริมาณมากๆถ้าหากติดตามทางช่องบุญนิยมทีวีนะคะเราก็จะได้เห็นบางช่วงบางตอนที่เรานำวิทยากรมาบอกเล่าในเรื่องราวของเห็ดเหล่านี้หรือว่าของพืชผักต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชนให้ได้เห็นกันนะคะก็ดังนั้นเรากินอะไรเราก็ปลูกสิ่งนั้นเราใช้อะไรเราก็ทำสิ่งนั้นในยุคนี้เป็นยุคที่ค่อนข้างที่จะ ไม่มีความแน่นอนบางทีวางแผนอะไรต่างๆไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะให้มีความยั่งยืนแล้วก็สามารถวางแผนไปได้เลยก็คือเรื่องอยู่เรื่องกินทำเท่าไหร่ก็ไม่พอเราไม่เคยคิดว่าทำแล้วจะเหลือหรือว่าล้นตลาดอย่างที่อาจารย์ขวัญดินอย่างที่ท่านสมณะเทศให้ฟังนะคะว่าถ้าเรามีเยอะเราก็แบ่งปันแม้หมู่บ้านแห่งนี้ปิดแต่เราไม่ปิดการแบ่งปันนะคะทฤษฎีต่างๆที่เรานำมาใช้โดยเฉพาะ เรื่องของศาสตร์พระราชาเรานำมา เป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชนเป็นส่วนใหญ่ของชุมชนเลยเราได้ใช้วิถีชีวิตแบบนี้ทำให้เราได้เป็นหมู่บ้านที่สามารถพึ่งพาตนเองได้สิ่งเหล่านี้เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมที่อยู่ทางบ้านวันนี้พามาชมเห็ดค่ะเดี๋ยววันต่อไปบวร Sisa Asoke จะเปิดมุมไหนให้ได้รับชมตามดิฉันมาเลยค่ะท่านผู้ชมคะเก็บเรียบร้อยแล้วพ่อประมาณกี่กิโลเนี่ยถ้าด้วยสายตาเราก่อน
ประมาณ50
50 กิโลทุกวันไหมช่วงนี้
เมื่อวานได้ 42 วันก่อนได้ 22
อ๋อ 42 โอ้
เมื่อวานขึ้นมาวันนี้คงจะเป็นสูงสุด
สูงสุดละเพราะอะไรอะคะ
มัน ออกแล้วคือว่าก้อนหนึ่งมันออกมาแล้วมันก็จะหยุดไปอีกพักหนึ่งเป็นอาทิตย์นะมันถึงค่อยออกมาอีก
ค่ะ แสดงว่าวันนี้เยอะนะคะ
ครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวเอาขึ้นรถแล้วเราไปส่งที่โรงครัวกันค่ะท่านผู้ชมค่ะไป มาอายกไม่ได้น้องออมมาเราแข็งแรง ชึบ มา โอ้โห สดๆเลยนะคะ นี่ สดๆจาก โรงเลย 1 2 3อึ๊บโอเค นั่นนี่อีก โหเต็มรถเลยค่ะ นั่งท้ายได้ไหมพ่อ นี่ ได้ไหม โอเค นั่งท้ายน้องออมไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปส่งเห็ดที่โรงครัวกันนะคะ เอาแบบ
ขี่มอไซค์
ได้ไหมได้ไหมเอา
หมอโก้นั่งเข้าไป ไปไม่ถึงครึ่ง
เอานั่งดูนั่งดูถ้าอยู่ตรงไหนดูจะช่วยเข็น โอ้ ไปอาดค่ะ ถ้าได้เห็นว่าเราต้องไปส่งเห็ดที่ครัวจริงๆหนูคงต้องลงใช่ไหมคะ โอ้ โอ้โห ไปส่งเห็ดก่อนนะคะ โอ้เดี๋ยวต้องพูดอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เห็ดเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาส่งที่ครัวนะคะ ดูสิไม่รู้ว่าวันนี้แม่ครัวเราจะแปรรูปเห็ดอะไรให้กินนะคะ อันนี้ของบ้านยาดีนะไอ้เข่งนี่ นี่เยอะมากจริงๆต้องไปถามแม่ครัวว่าจะแปรรูปอะไรให้เรากิน ได้แล้วอู้ เยอะมาก แต่ลูกแม่ <laughs> มีความสะดุด ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวเราก็จะไปทำการแปรรูปเป็นเมนูต่างๆเราอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้แม่ครัวเราเนี่ยนำเห็ดไปแปรรูปทำอะไรได้บ้างไปที่ท้ายครัวกันค่ะ ค่ะ ตามมาเลยนะคะ ก๊อกก๊อกก๊อก แม่ครัวเราอ๋อของหวานไม่น่าจะมีเห็ดด้วยคุณทำอะไรคะ
ฉันเด็ดพวงที่ไปทำแจ่วค่ะ
ทำแจ่วต้องมีส่วนประกอบของเห็ดไหมคะ
มีค่ะ
มีเห็ดด้วยนะคะทำแจ่วเดี๋ยวไปดูแจ่วไหม
แจ่วเสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูเขาใส่
ไปแล้วค่ะ
เดินอ๋อไม่เดี๋ยวเราค่อยตามไปดูนะคะด้านนี้ทำอะไรคะ น่าจะเป็น วิไส้เอาขอไส้ได้ไหม อันนี้มีเห็ดไหมคะ
ไม่ทราบ
ไม่ทราบนะคะมาดูหม้อนี้ค่ะคุณฝ้ายอันไหนมีเห็ดบ้าง หม้อนี้มีเห็ดนะคะแกงอะไรเนี่ย ชูแวบต้มยำเห็ดนะคะวันนี้น่ากินมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูสิคะเห็ดที่เรานำมาเนี่ยเรามาต้มยำค่ะตักให้ดูหน่อยน้องออมมีเห็ดไหม ว้าวนี่ค่ะเป็นแกงต้มยำรวมกันหลายๆอย่างมีผักมีเห็ดนะคะอยู่ในหม้อนี้น่ากินไหมคะโอเคค่ะนี่ก็คือการนำวัตถุดิบที่เรามีอยู่ในชุมชนมาแปรรูปเป็นอาหารเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นศาลาทุกคนก็จะได้ทานร่วมกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยมีอบเห็ดด้วยพี่กี้ปะ ฝ้ายวันนี้พี่แยกแบบเห็ดดำกับเห็ดขาวให้ ต้องไปพี่กี้ต้องตามเห็ดนี่วัตถุดิบของเราเตรียมขึ้นหิ้งอ๋อเตรียมขึ้นผัดแล้วนะคะ จะผัดตอนไหนเย็น นี่วัตถุดิบเหล่านี้เตรียมไว้ที่จะ ปรุงเป็นอาหารต่อไปนะคะคุณมาดูในตู้เย็นของเราสิคะ เราแช่ไว้นะคะเพื่อที่จะทำอาหารในมื้อต่อไปเปิดให้ดูเลยนะคะอันนี้ก็คือพร้อมที่จะทำอาหารเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอบเห็ดไหมคะวันนี้เขาบอกว่ามีเมนูอบเห็ดไปที่ศาลากันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตามเมนูเกี่ยวกับเห็ดให้ท่านผู้ชมน้ำลายไหลค่ะมีมากเดี๋ยวเราก็จะนำไปจำหน่ายนะคะถุงละ30 บาท ก็ไม่พอหรอกค่ะแต่ว่าเราก็สะพัดออกไปนะคะให้กับผู้ที่ต้องการทานเห็ดจากฟาร์มบวร Sisa Asoke ได้ทานกันนะคะซึ่งเป็นฟาร์มเห็ดออร์แกนิกด้วยค่ะด้านนี้ค่ะพี่อากำลังตัดเห็ดเตรียมทำอะไรเนาะพี่อา
อ๋อตัดก็ตัดไม่ใช้งานนี่นะครับ ก็แบ่งขายด้วย
โอ้เยอะมากเลยทำอาหาร คิดว่าจะทำอาหารประเภทไหนคะ
มันก็มีหลายอย่างครับเห็ดทำได้หลายชนิดครับเพราะว่ามันทำได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ
ใส่ผัดใส่ต้มใส่แกงใส่อะไรได้หมดครับ
โอ้ วันนี้พี่อาร์ตทำเมนูอะไรนะ
วันนี้ทำเมนูต้มยำครับ
ต้มยำ
ครับ
นะคะ หม้อขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ปกติก็ขนาดนี้ครับ
กินทั้งชุมชนเลย
ใช่ครับ
พอไหมคะ
พอครับ
พอนะคะ
เพราะว่ามีกับข้าวหลายอย่างครับ
ค่ะส่วนใหญ่เราแปรรูปเห็ดนี้จะเป็นเมนูอะไรบ้างคะที่เด็กๆชอบ
ที่เด็กชอบใช่ไหมครับก็เป็นเห็ดทอดครับ
ค่ะ มีเห็ดทอด
ใช่ก็มีเห็ดสวรรค์เนี่ย
เห็ดสวรรค์ก็ทำใช่ไหม
ใช่ครับถ้ามันเยอะเราก็ทำ
โอ้มีเห็ดทอดเห็ดสวรรค์นะคะมีผัดกะเพราเห็ดได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อผัดกะเพรา
แต่ส่วนมากแล้วเห็ดนางฟ้าผัดกะเพรามันจะ
มันจะเหนียว
ใช่ครับมันต้องมีถั่วมีอะไรใส่ด้วย
นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาช่วยกันตัดนะคะถ้าแบ่งเข้าครัวแล้วถ้ามันมีจำนวนมากก็มีการนำไป ขายที่หน้าตลาดของเรานะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวไปดูเมนูอาหารที่เราเตรียมไว้หน่อยเฮ้ยน้องด้านน้องกำลังเด็ดเดี๋ยวไปดูน้องกำลังฉีกเห็ดเตรียมไว้
จำหน่ายใช่ ครับ ฉีกเห็ดเตรียมไว้ทำกับข้าวครับตรงนี้
มื้อต่อไป
ครับ
ค่ะด้านนี้ค่ะพี่กี้น้องกำลังฉีกเห็ดเลย นะคะนี่ กำลังฉีกเห็ดทำเมนูอะไรคะหรือว่าเตรียมเก็บไว้
เตรียมเก็บไว้ก่อนค่ะ
เตรียมเก็บไว้ก่อนเนาะเห็ดอะไรรู้ไหมนี่
หนูไม่แน่ใจ
หนูได้ปลูกเห็ดบ้างไหม
<laughs> หนูยังไม่ได้ไปปลูกกับเขาค่ะแค่ไปทุบช่วยเฉยๆค่ะ
ทุบก้อนเห็ดอ๋อคือน้องๆเขาจะมีส่วนในการทุบก้อนเห็ดค่ะเมนูเด็ดของเราที่ศาลาค่ะตามมาเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ทำไมเรากินมังสวิรัติแต่ทำไมเราก็แบบมีหุ่นท้วมๆได้ อย่าว่าอ้วนเลยนะคะ เอาแค่ท้วมก็พอค่ะ เดี๋ยวเราก็ยังจะตามเส้นทางของการแปรรูปเห็ด การนำเห็ดมาทำเมนูต่างๆ วันนี้อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้ยหนูหิวมากเลยพี่ นี่ค่ะ อบเห็ดนะคะด้วยสมุนไพรนะคะ ก็จะมีใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ข่าด้วย ฤดูนี้จะต้องทำเมนูแบบนี้น้ำพริกค่ะ น่ากินมากเลย น้ำพริกมีเห็ดด้วยนะคะ ก็มีพริกที่เราไปเก็บมาจากสวน หอมกระเทียมมะเขือเทศนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเห็ดด้วยนะคะเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นก้อยไหมถ้าเป็นภาษาบ้านเราไม่รู้ว่าเรียกว่าก้อยหรือว่าลาบนะคะ ก็จะเป็นเอาเห็ดมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนแบบอีสานนะคะ เอาเห็ดมาย่างแล้วก็มาทำเป็นเหมือนกับแบบใส่พริกใส่อะไรนะคะเขาเรียกอะไรพี่ก้อยใช่ไหมก้อยเห็ดก้อยเห็ดนี่แหละ แล้วก็หม้อนี้ก็จะเป็นต้มยำนะคะ ก็จะมีส่วนผสมของเห็ดด้วย น่ากินมากเลยนะคะ แล้วก็เมนูอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่อยากจะโชว์เลย น่ากินทุกวันเลยนะคะ ถ้าเป็นทั่วไปก็จะเป็นเหมือนกับว่าคะน้าน้ำมันหอย แต่อันนี้ก็เป็นคะน้านะคะ ก็เป็นคะน้าเหมือนกันนะคะ ก็น้ำมันเห็ดหอมนะคะ เป็นการคล้ายๆผัดนะคะ แต่เป็นผัดน้ำนะคะ ไม่มีน้ำมันนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปฟังธรรมก่อนถึงจะได้กินข้าวนะคะ โอเคสำหรับนี่คือเส้นทางของเห็ดที่เราพาท่านผู้ชมติดตามว่าเราสามารถนำเห็ดมาแปรรูปได้อย่างไร ท่านไหนที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ในเรื่องของว่าอยากทำเมนูอะไรเดี๋ยวในคลิปหน้า เดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวของการแปรรูปเห็ดมาเล่าให้ฟังมานำแบบวิธีการต่างๆ มาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนค่ะ บ๊ายบาย